นี่คือ Phantom Stryker ยานเกราะจู่โจมล้ำยุคที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในแวดวงการทหารปี 2025 รถเกราะล้อคันนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงแค่ให้ดูดุดัน แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นผู้นำแนวหน้าในทุกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าเขาหรือในเขตเมือง Phantom Stryker เป็นยานเกราะสายพานใหม่ของกองทัพที่รวมความเร็ว การพรางตัวและอานุภาพการยิงไว้ในแพลตฟอร์มเดียว มันคือการรวมกันของเทคโนโลยีจากยุคอนาคตกับความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมานานนับ10 ปีในสนามรบ จุดเด่นที่สุดของ Phantom Stryker คือระบบพรางตัวแบบ Active ที่สามารถปรับเปลี่ยนลักษณะพื้นผิวให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างได้แบบเรียลไทม์คล้ายกับผิวหนังของปลาหมึกนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่มันได้ชื่อว่า Phantom หรือผีที่แทบจะมองไม่เห็นในสนามรบ ตัวถังใช้วัสดุคอมโพสิตผสมเกราะนาโน ที่ทั้งเบาแต่แข็งแรงรองรับแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดหรือ RPG ได้ในระดับสูง Phantom Stryker สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมากกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศครุขระ มันเร็วพอที่จะตีโต้ทันทีแต่ก็หนักแน่นพอที่จะเป็นกำแพงเหล็กเคลื่อนที่ให้กับทหารราบ ในด้านอาวุธ Phantom Stryker ติดตั้งปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร ที่ควบคุมด้วยระบบ AI ล็อกเป้าหมายอัตโนมัติในเวลาไม่ถึงวินาที และสามารถเลือกยิงแบบเจาะเกราะหรือระเบิดกระจายได้ตามสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีมิสไซล์นำวิถีระยะกลางที่สามารถยิงจากตำแหน่งหลบซ่อนได้อย่างแม่นยำ ภายในรถถูกออกแบบให้รองรับลูกเรือ 3 นายพร้อมทหารราบอีก 9 นายพื้นที่ภายในกว้างขวาง และติดตั้งระบบตรวจจับสภาพชีพจร ความเคลื่อนไหวและสัญญาณจากโดรนรอบตัวทำให้ลูกเรือมีการรับรู้สถานการณ์รอบด้านแบบ 360 องศา Phantom Stryker ยังเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ มันสามารถแชร์ข้อมูลศัตรูให้กับหน่วยอื่น ๆ ได้ในทันทีและสามารถสั่งการจากระยะไกลได้หากสถานการณ์ไม่ปลอดภัย อีกหนึ่งความล้ำหน้าคือระบบควบคุมผ่าน AR และจอ HUD ทำให้พลขับและพลปืนไม่จำเป็นต้องมองผ่านช่องเลนแคบแคบอีกต่อไปแต่สามารถเห็นภาพรอบตัวแบบเสมือนจริง และตอบสนองได้รวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่า Phantom Stryker ไม่ได้เป็นแค่ยานเกราะธรรมดาแต่มันคือตัวแทนของยุคใหม่แห่งการรบ ที่ผสานมนุษย์และเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน มันถูกสร้างขึ้นไม่ใช่แค่เพื่อเอาชนะในสงคราม แต่เพื่อปกป้องชีวิตของผู้ที่อยู่ภายใน นี่แหละคือ Phantom Stryker เงาอันเงียบงันที่พร้อมเปลี่ยนสมรภูมิในพริบตา